ก็บอกว่า ฝืนทำแบบนั้นไปมันจะได้อะไรขึ้นมา ตะโกนกันดังแบบนั้น มันจะไปมีความหมายอะไรกันเล่า เฮ้ย น่าสงสารจังนะ ฮะ อะไรอะ ไททันของฉันล้มอยู่เหรอ เฮ้ย เฮ้ ให้ระวังทหารคนหนึ่งไว้อย่างนั้นเหรอ ครับ หัวหน้ารีวายอันตรายมากครับ นั่นคือรีวายเหรอ ทำไม อะ อะไรนะ มองอะไรไม่เห็น โดนเล่นงานแล้วงั้นเหรอ เยอะขาฉัน เมื่อกี้ดูสนุกยกใหญ่เลยนะแก แข็งตัว ไม่ได้ไม่ทันแล้ว ช่วยสนุกกว่านี้หน่อยเซ่ ยะ เย้ยยะ เย้ย เย้ หลังจากที่กลายเป็นไททัน ร่างกายจะเสียหายหนัก ระหว่างที่ตึงมือกับฟื้นฟูจะเปลี่ยนร่างอีกไม่ได้ แบบนั้นสินะ เฮ้ย ตอบมาสิ เป็นคนที่เสียมารยาทจริงนะ ยังฆ่าหมอนี่ไม่ได้